อนุกรรมการฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยว การจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬางานโลกทะเลครั้งที่ 30 ประจำปี 2566 ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดชุมพร ท่านทศพล เผื่อนอุดม ที่ให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิดการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬางานโลกทะเลครั้งที่ 30 ประจำปี 2566 ในวันนี้ การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวให้มาร่วมงานโลกทะเลชุมพรให้มากขึ้น
10 ประจำปี 2566 ในวันนี้นะครับ ตามที่ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดและทีมงานได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม กีฬาในงานเปิดโลกทะเลให้ทุกท่านความรุนแรงหลายครั้ง นะครับ งานโลกทะเลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในงานที่จัดขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจ 30 ปีแล้ว นะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ นะครับ แล้วก็มีหลายส่วนราชการให้การสนับสนุนเกี่ยวกับชายหาดซึ่งตอนนี้ก็กำลังได้รับความนิยม เมืองไทยก็มือกันนะครับของทุกภาคส่วนจริงๆ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ค่ะทุกท่านคะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ค่ะจริงๆแล้ว
สักครู่นะแป๊บนึง
ท่านนายก ที่ด้วยนะคะ
ค้างไว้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 
เป็นกิจกรรมดีๆที่น่าภูมิ
มีภาพเทียมรังน้ำเลิศล้ำทำใสมีน้ำขังในแอ่งใส ถ้าหากจะกินอาหารให้ถูกใจ